มาใหม่อีกแล้วมาใหม่อีกแล้ว Musical One Plus Musical One Plus กำลังมองหาลำโพง Musical รุ่นใหม่อยู่ เราแนะนำรุ่นนี้กันเลยนะ เป็นลำโพง Musical One Plus มาพร้อมกับกำลังขับอยู่ที่ สี่สิบ วัตต์ รุ่นนี้เราต้องบอกก่อนเลยว่ามาพร้อมกับตัวดอกลำโพงขนาด สี่ นิ้ว สอง ดอก มีท่อระบายลมเบสอยู่ด้านหน้า รุ่นนี้เราแถมไมโครโฟนไร้สาย สอง ตัวกันแบบนี้เลย ใครอยากร้องเพลงคาราโอเกะในช่วงปีใหม่นี้ช่วงสงกรานต์นี้ หรือช่วงเทศกาลไหนๆก็ตาม เราแนะนำเลยรุ่น Musical One Plus กำลังขับ สี่สิบ วัตต์ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์ในทุกๆบ้าน เราบอกได้เลยว่าตัวนี้นะครับ ตัวลำโพงเนี่ยจะมี volume ในการปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ สามารถปรับ control เสียงเบสได้ มี อี คิว ให้ด้วย หนึ่ง ตัว ตัว อี คิว ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าปรับระดับเสียงได้ถึง สี่ ระดับเสียงกันเลย และมีปุ่ม pause หยุด forward reverse ได้ รองรับการเชื่อมต่อผ่านตัว Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ รองรับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และ ที เอฟ card ได้อย่างสบายๆ สัดส่วนของตัวตู้ลำโพงรุ่นนี้บอกกันเลยนะ สัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดห้า ความสูงอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า ด้านบนอยู่ที่ สิบห้าจุดหก น้ำหนักโดยรวมของตัวรุ่นนี้อยู่ประมาณ สองจุดสี่ กิโลกรัม รุ่นนี้มีทั้งหมด สอง สี สีดำลายหนังหุ้มด้วยหนังขนาดนี้ และสีน้ำตาลหุ้มด้วยตัวหนัง ตัวตู้เป็นไม้ แถมหูหิ้วหนัง แถมสายชาร์จ สาย เอ็กซ์ อยู่ภายในกล่อง และไมโครโฟนไร้สาย สอง ตัวแบบนี้ ใครสนใจมาฟังเสียงกันได้เลย ตัวนี้ฟังเสียงตัวสีน้ำตาลกันนะ เราฟังเสียงตัวสีดำกัน
D J.
ตอนนี้นะครับเราจะมาทดสอบตัวไมโครโฟนตัวที่ หนึ่ง กันเลยนะเราสามารถกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อนนะ ในนี้เราเปิดตัวสวิตช์กันได้เลยนะ เดี๋ยวเราทดสอบกัน
ฮัลโหล test เดี๋ยวเราปิด Echo แป๊บนึงนะครับฮัลโหล test หนึ่งสองสามตัวไมโครโฟนตัวนี้เราทดสอบไมโครโฟนตัวที่หนึ่งกันนะ เดี๋ยวเรามาเปิดสวิตช์ตัวทดสอบไมโครโฟนตัวที่สองกัน ฮัลโหล test หนึ่งสองสามฮัลโหล test อ่าตอนนี้นะครับเราทดสอบในเรื่องของตัวไมโครโฟนตัวที่สองกันนะครับ ใครสนใจตัวไมโครโฟนนะครับที่เป็นรุ่น Musical One Plus แถมไมโครโฟนแบบนี้ สอง ตัวสามารถกดเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน มีจำหน่ายแล้วที่ร้าน เก้า X Smart Electric ณวันนี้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 